สวัสดีค่ะ วันนี้จะ test งานนะคะ แต่ก่อนที่จะ test งานขอพูดเรื่องหนึ่งก่อนนะคะ คือการสั่งงานแล้วก็รองานนะคะ คืองานของเรานะคะ เป็นงานทำมือเนาะต้องสั่งแล้วต้องรอ ตอนนี้คิวค่อนข้างเยอะรองานนานนะคะ คนที่จะสั่งนะ ขอให้แน่ใจว่ารองานได้เนาะเพราะว่าเราไม่อยากลงคิวไปโดยที่ลูกค้ารอไม่ไหวเนาะคือขอคนที่รองานนานได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสั่งมาแล้วเราลงคิวไว้นะคะ ก่อนจะถึงคิวลูกค้าขึ้นพันท้ายวิจะโทรหาหรือทักไลน์หานะคะ ก่อนพอขึ้นพันท้ายแล้วก็ทักไลน์หาส่งรูปพันท้ายให้ดู ถ้าประกอบเสร็จก็จะส่งรูปงานให้ดูอีกนะคะ เราจะโทรหาลูกค้าถ้างานเสร็จนะ จะทักหาก่อนวันแรก แล้วก็ลูกค้าไม่อ่านเราก็จะโทรหาอ่าวันแรกเนาะทักหาโทรหาเนาะลูกค้าไม่อ่านไม่ตอบไม่โทรกลับอ่ะไม่เป็นไร วันที่สองวิก็จะทักไลน์ไปใหม่ โทรไปใหม่ ลูกค้าไม่รับ ไม่ตอบไม่โทรกลับอ่าเราก็ต้องเอางานให้คนอื่นนะคะให้คิวถัดไปเนาะเพราะว่าวิก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าจะเอายังไงเนาะเพราะไม่โทรมาบอกไม่อะไรเลยเนาะเราก็ไม่เข้าใจว่าลูกค้าจะเอายังไงนะคะ เราก็ให้คิวถัดไปเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้า ทักกลับมาวันที่สองวันที่สามแล้วทักกลับมาแล้วคิวงานเอาให้คนอื่นไปแล้ววิก็จะทำงานใหม่ให้ลูกค้านะถ้าลูกค้ายังจะรับอยู่นะคะเราก็จะทำงานใหม่ให้ลูกค้าแต่ว่าถ้าใครสั่งแล้วแล้วเราโทรบอกเนาะก็โทรไปถ้าลูกค้าติดธุระลูกค้าก็ขอว่าโทรกลับมาด้วยนะคะโทรกลับมาหาเราด้วยถ้าลูกค้าที่งานเสร็จแล้วแล้วเงินเดือนไม่ออกหรือว่ายังไงเนาะก็บอกวิได้ว่าเออพี่ขอผัดไปก่อนสิ้นเดือนได้ไหมค่อยรับสิ้นเดือนหรือว่ายังไงก็คุยกับแม่ค้านะคะวิเข้าใจเนาะแต่ขอให้พูดเพราะถ้าไม่อ่านไม่ตอบไม่โทรกลับอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะคะต้องให้คิวถัดไปจริงๆต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้าใจกันนะคะคนที่เข้าใจก็ขอบคุณมากนะคะส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะต้องขอบคุณเหมือนกันค่ะทีนี้วิจะเทสงานนะคะพวกนี้จะเป็นงานตัวสั้นนะคะตัวสั้นทั้งหมดลำแปดมิลปีกแคบ roller ข้างนะคะตัวแรกเนี่ยเขาจะเป็นงานยกยิงเนาะเดี๋ยวเราจะ test ตัวแรกก่อนนะคะเป็นงานยกยิงพันท้ายยกยิงนะอันนี้จะเป็นพันท้ายยกยิงนะคะค่ะวิก็ค้ำนะคะดึงยางเข้าหาตัวดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะแบบนี้นะจะอยู่ลักษณะนี้นะคะลำแปดมิลนะคะใช้ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไปให้ลูกเขาลงไปที่ตัวส่งนะถ้าเขาไม่ลงนะคะเราก็ต้องหาเหล็กแหลมเขี่ยนะคะให้เขาลงไป เวลา safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวา อ่ามือซ้ายกดไปทางขวานะคะ ลองไกเวลาปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ ตัวที่สองค่ะ ค้ำนะคะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัว ลำแปดมิลนะคะใช้ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไป test safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ที่สามค่ะ ตัวที่สามนะ ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว ลำแปดมิลนะคะใส่ลูกแปดมิลลงไป safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ตัวที่สี่กันเลยนะคะตัวที่สี่ ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัวเรา อ่ะ อ่า ลำแปดมิลนะคะใช้ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไป safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไก ปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะ อันนี้ตัวสุดท้ายนะตัวที่ห้านะคะ ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว ลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไป safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ได้แล้วนะคะ